ได้ฝันสองงวดสามงวดแล้วเดี๋ยวฝันน่ะ
ได้ยินข่าวอยู่ครับ
ผัดเวลาย้ำได้บ่กล้าเอาผัดย้ำผิดผัดใส่ไงเป็นยังไง้
ครับ โอ
เอาใส่พานเลยก็ได้เจ้าแม่นึ่งได้
ครับผม
ใส่นั่นเลยก็ได้ปะ
คุณแม่เพิ่นจะ
แล้วแต่
เนาะเอาใส่
แม่
ครับ
เอาตั้งกันนี่ก็ได้
เออใส่พันก็ได้เนาะ
เนาะ
ครับ
ใส่นั่นก็ได้ เดี๋ยวลูกโอนไป
ใส่พัน เออใส่พันก็ได้
อันนี้คือ FC สมพรน่ะ
ครับผม
เพิ่นบ่นปูไว้ว่าให้ขายที่ได้
โอ
แต่นี่เพิ่น้ส่งเข้ามาในนี่20,000ในซื้อสมพรแต่โดนละเด้เด็กกี่หม้อ3
ครับผม ครับผม
เดือนเลยเด้
ครับ
เงินเนี่ย
ครับบ่มีเวลาโอกาสมา
บ่มาที่นี่ถามว่าถ้าส่ง
ครับผม
ยาก
มาน่ะได้ แต่มันบ่ได้คุยกับปูเนาะก็กักไว้ก่อนตัวอยากคุยกับปูก็กักไว้ก่อน
ครับโอ้อยากคุยกับปู่ครับผมครับ ครับผม เออ
ก็เลยสิโอนอันนี้ไปให้แม่หอม
ครับแม่
เลยเอาเงินสดเพิ่นที่นี่อีก
แม่สมพรเพิ่นก็อยากมาทักทายกับปู่เนาะครับเนาะก็คิดฮอดคือกัน
อยากบ่ถ้าถามว่าอยากมาก็อยากมาแหละ
ครับ
ก็อยากมาคือเก่านั่นแหละปกติแหละพอดีตัวยุ่งอีหลีเลยบ่ได้
ครับมันก็ค่ายากเนาะแม่เนาะครับผมค่ายาก
ค้ายากค้ายาก แต่บัดนี้ก็สิเบาๆแล้วล่ะ
ครับ สำบายดีอยู่ตัวแม่
สบายดีอยู่
เทิงพ่อคุณทึมเนาะครับเนาะก็คิดฮอดสุผู้สุคน
บ่ สบายแต่เงินในกระเป๋าล่ะบ่มี <laughs> แต่คนน่ะส้บายดี
โอ ยบ่มีบ่มีอีหลีพ่อ
ขอปู่เอาแม่
คนน่ะสบายดีแต่เงินในกระเป๋ามันบ่ค่อยสบายดีแล้ว
ครับ ครับขอปู่เอา
ถ้าว่าห่างปูแล้ว
ครับ
ห่างปูแล้วมันแย่เด้มัน
แม่นอยู่ครับ
มันแย่อีหลีนะ
ครับคันบ่มี
ถ้าห่างปูแล้วเบิด
ครับ
แต่ ห่างบ่ได้เลยล่ะห่างบ่ได้ถ้าเอียงห่างแฮงเบิดแฮงห่างแฮงเบิดถ้ามามันยังได้แน่
<laughs> คัน คันปู่เพิ่นสิให้เพิ่นบัดให้ง่ายๆเนาะแม่เนาะ
ให้ง่ายโพดผัดบ่เอาอีกล่ะ
ครับ <laughs>
จักพากันไปหยังหน้างึดใจ
ครับผม
ขนาดเว้ากันอยู่ว่าแม่สมพรทำไมจะฝันเหมือนงวดที่แล้วอีกไอ้79นั่นน่ะ
ครับผม
แล้วต้องกลับก็เป็น97แล้วงวดหน้าจะได้อีกไหมเนาะว่าซั่นเว้าอันนี้กันมาในโทรศัพท์ในกลุ่มไลน์ในหยังสิเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ทำไมจะได้อีกมันสิได้บ่ล่ะพี่น้องเอ้ยผัดได้05เด้บัดเนี่ย
ครับผม
05 05ตัวเดียวผู้ใดก็ไลน์ไปให้05 05แม่สมพรได้ตัวไหนไอ้ตัวก็บ่แม่นเซียนบ่แม่นเก่งกับตัวฝันเห็นรถพี่ไม้
ครับ ครับได้ยินข่าวว่าแม่ฝันเข้าสามเข้าสองงวดซ้อนแล้ว
ที่แรกฝันแล้ว ที่
ครับ
แรกตัวฝันผู้เดียว
ครับผม
เอ้าผัวมาฝันเห็นรถพี่ไม้อีกเอ้ามันก็บ่ออกทะเบียนแล้วแบบนี้
ครับผม
มันต้องออกข้างรถเอ้าเมื่อหลังสมพรฝันอีกเนี่ย
ครับ
ฝันเห็นรถเบอร์6ฮอดได้โทรให้เขาโทรไปถาม ว่ารถเบอร์6ทะเบียนหยัง
ครับผม
590ว่าซั่นว่า
เออ
7590
เข้าเต็มๆเลยตัวนั้น
เอาสมพรฟังปึ๊บก็เลขสิออกแล้วมือสองมือสมพรก็ไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
<laughs> ครับผม
เอามายังนาเจี๊ยบมหาเฮงเขาโทรไปถาม
ครับผม
ซื้อมาแล้วเด้อรางวัลที่หนึ่งอยู่นี่
เออ
590ว่าซั่นว่า
ครับ
ถ้ารวย30
อืม
ล้านจะเอามือกับขากับแขนไปไว้ใส่
ครับ <laughs>
ทีนี้เพิ่นก็ว่าแล้วมักตัวไหนยังถามอยู่มัก05ยังว่า05ซื้อมาหลายอยู่05ตัวเดียวมักสุดเลยว่าซั่น้
โอ งวดเมื่อกี้นี่นะ
บัดนั้นยังบ่พากันได้สมพรก็บ่ได้เดี๋ยวนี้ได้น้อยหนึงที่ยิ่งหน่างึดใจ
ครับ มัน ครับมันก็ไปออกบนเนาะแม่เนาะกันลอตเตอรี่ก็คือว่าน่ะ
เออ บ่ได้ลอตเตอรี่ได้นั่นก็ได้อยู่แต่ที่นี่ถามว่าสามตัวเนี่ยก็ได้
ครับผมครับผม
แต่ว่าใจโต้คือบ่มั่นปกติสมพรเนี่ยเฮ้ยตัวเดียวจังซี่เลย
โอ คันฝันได้จังๆสิคือทุ่มเลยตัวแม่เนาะ
เออ ถล่มตายเลย
<laughs> ลอตเตอรี่บ่มีขายพุ่นล่ะติ <laughs> ครับ
อีหลี เอออีหลีถล่มเลยแต่ที่นี่โตน่ะใจบ่ดี เพราะว่าโตเฮ็ดบ้านเงินมันลอยล้อ
ครับผม
ไอ้เหล็กดัดเพิ่นก็สิบ่ติดเนาะ
ครับ
เงินก็สิต้องจ่ายเพิ่น
ค่ะ
คันกูซื้อเลขกูบ่ถือครึ่งงวดผ่านๆมากูสิเอาได้ค่าเหล็กดัดเขาเนาะกะยังไว้เด้บัดเนี่ยเนี่ยคน
ค่ะ ค่ะก็ยัง
ครับผม
เฮาน่ะ
ไว้เนาะค่ะ
ครับเพราะว่ากำลังเฮ็ดกำลังสร้างครับผม
เออยังไว้กำลังเฮ็ดกำลังสร้างถามว่าเงินพอมีบ่มันก็มีแค่พอได้จ่ายที่ว่าตัวตกลงเขาไว้
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับผม
มันบ่เหลือแล้วจะหันไปเอาทางไหนล่ะ
ครับ
แม่นค่ะ
โอ้ยปู่ก็น่าจะไปกระซิบเอาหลายๆเด้ออีนางสมพรก็บ่ว่าเนี่ย
<laughs> มีเท่าใดทุ่มโลดลูกบ่ว่าติ
เออ ปู่ก็บ่ว่าหยังแต่ว่าหังความฝันนั่น ถ้าบ่แม่นปู่ไปน่ะจ้างก็บ่ได้แบบนี้ ฝันอยู่แต่ก็บ่เคยเป๊ะขนาด
ครับอืม
คือปู่ร้องใจ
ค่ะ
เพราะเป๊ะก็จริง แต่ปู่โดนจิตโดนใจบ่ให้มักปานใด
อืม
มื้อฝันน่ะมักคัก จะใส่05จะใส่เป็นใส่ตาย
ครับ
ค่ะ
FC ก็คือกัน ฟังจะเอาคักๆพอเลขออกอื้อหือพากันสุนบ่พากันเอามีการถามงวดนี้ล่ะก็แม่นล่ะเด้องวดนี้วะ
ค่ะ
เออครับผม
ค่ะบ่เป็นหยังเนาะค่ะงวดนี้เอาใหม่ค่ะ
งวดนี้แล้วไผสิฮู้ว่ามันสิแม่นเนาะ
ครับ
ค่ะ
เออไผสิฮู้ว่ามันสิแม่นเนี่ยมาหาปู่นี่มาถามเอาดูนี่ปู่ว่าสิว่าจั่งใดนี่
งวด ครับ งวดนี้ก็ได้ยินข่าวๆข่าวๆว่าแม่ได้ยินว่าแม่ฝันแล้วเด้อ
ฝันแล้วแต่มันสิแม่นบ่ล่ะ
ค่ะจั่งใดก็เป็นแนวทางให้ FC เราไว้ก็ได้เนาะ
<laughs> เออก็เป็น
เออ
ค่ะ
ครับเออ
ฝันแล้วมันสิแม่นบ่ล่ะ
ค่ะเพราะว่าแตงโม
เออ
ฝันเห็นน้องซ้าย
ก็ยังบ่ได้ ค่ะ
ครับผม
น้องซ้ายน่ะ
ค่ะ
มันเสียไปแล้ว แต่อายุมันน่ะ 28แต่ที่นี่เคยฝันเห็นมันบ่เคยออกจักเทื่อ 28 แต่นี่
โอ้ ครับอันผู้น้อง
FC ที่ในกลุ่มพวกโตนี่ก็คล้ายๆทักไปนะว่าแม่เขาเกิดพศเท่าไหร่
ครับผม
อาจจะออกพศเขาก็ได้ว่าซั่น
ครับ
พศเขานี่ มันไปเป็นพศ2520น้องซ้ายมันเกิดน่ะ
โอ้
2520ค่ะ
2520มันเกิดที่นี่
ค่ะ
ถ้าว่าแล้วที่นี่ในความฝันน่ะตัวฝันเห็นตอนมันเป็นเด็กน้อย
ค่ะ
บ่ได้ฝันเห็นมันเป็นคนใหญ่นี่เห็นเป็น 2-3 ขวบมันเดินเตาะแตะเตาะแตะอยู่น่ะว่าเป็นน้องซ้าย
ครับ
เท่านั้นหนึ่งแต่ที่นี่ว่า แล้วมันสิแม่นคือ05บ่ล่ะสิมาจ้องเอาพร้อมเพรียงกัน
ครับผม
ค่ะ
05ง่ายๆบ่พากันเอายังว่างึดใจหลาย
อื
เป็นจังได
ม
พี่น้องก็พิจารณาเบิ่ง
บ่พากันเอา
ครับ
เนาะค่ะ
อันนี้เป็นแนวทาง
อือ
ค่ะเป็นแนวทางค่ะ
เปรยๆไว้
ก็ฝันเท่านี้แต่ว่าขอปู่นี่สิชัวร์กว่านะ
ครับเออต้องให้แม่สมพรมาอ้อนปู่
ค่ะนี่ก็เป็น
ครับสวัสดีครับFC ทักทายคุณแม่สมพร
เออ จ้าหวัดดีหวัดดีจ้า
ครับผม
ค่ะเป็นแนวทางคร่าวๆไว้ก่อนเนาะค่ะเพราะว่า
ครับผม FC ดีใจหลายได้เห็นแม่สมพรว่าซั่นครับโอ้ก็บ่เห็นโดดเห็นแต่ในโทรศัพท์เกียบๆครับเห็นอยู่หน้าจอครับเราดีใจหลายซั่นครับคุณว่าสวัสดีครับ
เออ
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่ามันแม่นมันก็คืออยู่แต่ว่ามันบ่แม่นเด้ไผสิไปฮู้จักคนเนาะ
ครับผม
หลับตาสิมืดตึ๊บแม่นบ่แม่นเด้ไผสิฮู้พอออกมาแล้วโอ้คือว่าแม่นแท้พัดว่า
ครับผม
เออไผสิฮู้ว่ามันแม่นเนาะ
ครับโอ้เข้าก็เข้าคักเข้าแน่นะแม่เนาะ
เออมันเข้าอีหลีนะ
ครับผม
แล้ว05ตัวเดียว
เออ
แล้วสมพรก็ยังมักอยู่ว่า มันเป็นหยังมันมักแต่เลขลาง
<laughs> ครับ
ที่นี่ถ้ามันออกข้างเทิงแบบ79อีกสิได้อีกบ่น้อยยังเว้าปานนั้นยังเสือกบ่เอาอีกน่ะมันมานั่งงึดใจหลายแท้
เออ ครับผม
ขนาดแม่แซ่เบอร์โทรไปเนาะ
ครับ
สมพรได้ตัวไหนลูกหลาว่าซั่นแม่ก็รับตาซื้อไปเลิก05ตัวเดียวนะ
โอ้
เอาแม่เอาอย่างนะเอา590ไว้ในเด้อแม่อย่าลืมนะซื้อตัวเดียวนี่แหละแม่จะไปซื้อตัวไหน
ครับผม
โทรไปมือเลขสิออกตอนเช้าแม่ซื้อตัวเดียวเอาไปเอามาเป็นอื่นไปอีกละ
ครับ
ไปอีกละแม่แซ่เบอร์พอเลขออกมาเป็นลม
อืม
<laughs> ซั่นว่าจักจะเอาตัวไหน
<laughs> โอ้ก็เข้าคักเข้าแน่นะแม่
ก็โตถือบ่เอาเดี๋ยวสิเฮ็ดจังไดล่ะก็บ่ซื้อโทรก็โทรถามบอกก็บอกเฮ็ดจังได
ครับ
สมพรก็บ่ได้ได้หลายได้น้อยหนึ่ง
ครับ ครับ
ได้เงินแสนกว่าบาทโอ้ยตายตาย
ครับแม่ครูก็ดีใจเห็นแม่สมพรมาสิเห็นนางรำมารำให้เบิ่งจั่งใดนี่ล่ะครับนางรำก็มาแล้ว
ว่าซื้อ
ครับผม
ที่ว่าซื้อของมานี่น่ะเป็นเงิน FC
ครับโอ
ซอยกันคนละ 100 200 300 แต่ว่าเงินมีอยู่แล้ว
้ ครับ ครับเป็นปัจจัยของ FC ครับผม
6-7 พันแต่ที่นี่มื้อนี้ก็ได้จักคนละ200
ครับผม
300จัก 2,000 3,000 นี่ล่ะก็เลยซื้
ครับผม เพิ่น
อสังฆทานมาจิไปถวายให้แม่หอมไปถวายปู่คำตาน้ำ
ครับ ครับผม โอ้
ปู่โสมานาให้ค่อยให้เราแบ่งไป
ครับผม ปู่โสมครับ ครับผม
แต่ถ้าสมพรสิไปเอง
มันก็ค้ำ
ลิตนคนขับรถ
ครับผม
เพราะว่าจะกลับไปส่งแม่แซ่เบอร์อีก
ครับ อ้าวฟังนะครับ FC
ทั้งไปทั้งมา
ปัจจัยที่ฝากมานำแม่สมพรแม่สมพรก็ได้ซื้อสิ่งซื้อของซื้อน้ำปูน้ำปลามาถวายปู่แหน่ถวายปู่คำตาแหน่ครับก็เป็นวัดที่แม่สมพรเฮ็ดกับแม่ครูเพิ่นร่วมกันเฮ็ดเนาะครับเนาะครับผม
เออที่นี่ก็ จ้าที่นี่ก็ไอ้เงิน20,000ที่เพิ่นบุญบานศาลกล่าวที่ว่า
ครับผม
เพิ่นขายที่ได้เพิ่นฝากไว้ตั้ง2
ครับ
เดือนกว่า3 เดือนแล้วนี่แต่เพิ่งได้เอามามื้อนี้ล่ะ
ครับครับ ครับบ่ยอมโอนสิมาด้วยตัวเองเนาะครับเนาะ
บ่โอนกักไว้จั่งซั้นล่ะ
28
กักไว้จั่งซั้นล่ะ
ครับผม ครับผม
กักไว้แบบนั้นล่ะจิมาเอกจิมาคุยกับปู่เนาะ
จั่งซั้น ครับจั่งซั้นก็บ่ได้พูดคุยกับปู่
โอ้ ยบ่ได้คุย
ครับจั่งซั้นบ่ได้มาอ้อนปู่ครับผม
เออก็ต้อง มาคุยกับปู่เนี่ย
ครับก็ ถือว่าเป็นความโชคดีของ FC นะครับเด้อที่ได้พ้อกับแม่สมพรมื้อนี้ครับ FC เขาเจ้าดีใจหลายครับทักทายมาโอ้ดีใจหลายเห็นแม่สมพรอยู่กับหอปู่ซั่นครับว่า
อืม
ดีใจคักครับก็ขอให้แม่
ก็ดีใจคือกันก็อยากมาบ่แม่นว่าบ่อยากมาบ่ได้ว่า
ครับ
อันนั้นอันนี้อันใดดอกเพราะว่าจังหวะตู่ขายบ้านแล้วตู่ก็สิต้องย้ายบ้านภายใน2
ครับผม
เดือน
ครับผม
เฉพาะเข้าของขนของหรือเอาของไปไว้หรือสิเฮ็ดบ้านโอ้โหมันลำบากอีหลี
ครับโอ้ลำบากครับเฮ็ดบ้านใหม่ครับผม
ลำบากหลายยังว่าย้ายบ้าน
ครับ
เนาะมัน
ครับ
ถ้าอยู่บ้านปกติจังซี่ตัวสิไปใดมาใดก็บ่ค่อยเท่าใด
อ๋อก็เริ่มเปิดแล้วครับ FC ก็เริ่มเปิดแล้วครับฮอดกำหนดอสมเพิ่นแล้วนะครับเนาะครับผมเริ่มเปิดแล้วครับ
อ่าโอเคโอเคเด้อเดี๋ยวจะขึ้นไปคุย
พอดีเปิดมื้อแรกแม่ เปิดมื้อแรกแม่สมพรเพิ่นก็มาเยือนให้พอดีครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีครับผม ครับ
จ้าแต่อันนี้อย่าบ่ต้องไปหลายดอกอัน
ครับ ครับอันนี้เป็นความฝันเปื่อยๆของแม่เพิ่นก่อนครับ
เออฝันซื่อๆอันนี้จักว่ามันสิแน่คือ05
ครับ เพิ่น
โอ้ถ้ามันเข้ามาทางอุดร
มันสิแน่คือ 97บ่ล่ะ
พอมึง
ครับผม
เนาะถ้ามัน
ครับ
ถึงอุดรพอถึงบ้านจันทร์ปุ๊บ
แน่มันก็ได้เงินล่ะถ้ามัน
ครับ
พอมาถึงไฟแดงที่จะเลี้ยวมาหนองหาน
บ่แน่มันก็เสียเงินนี่ล่ะ
คร
มึงจอดเลยมึงจอด
พอั
บ
รอเลยเดี๋ยวกูไปรับ
เพียงกันเอาไอ้ยามมันจังซี่ล่ะ
เออมึง
ครับผม
ยามถึกบ่เอา
จอดไม่ วิ่งมา
<laughs> ครับขอบคุณแนวทางของแม่ด้วยแม่
ทางหนองหานนั่นแหละ
จ้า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 
เด้อครับขอให้สุขๆมันๆค่ะ
พอมึงเลี้ยวขวาปุ๊บมึง
เดี๋ยวคุยกับปู่ก่อนคุย
ถ้า FC
จอดเลย
กับปู่ก่อน
อ้อนปูแล้วให้
ออกไปรับ
รวยๆ FC รวยๆนำเด้อแม่เด้อครับผม
ตรงสะพานอ่ะ แต่ที่นี่ก็ให้เขาขับไปเองใช่ไหม เลิกใครขับเองก็แค่18 โลเอง
เอา หาย
เออเลย5-6 โล เลยอีก40 โลก็มาถึงแล้วโอเคเดี๋ยวผมออกไปรับ
ครับอันนี้เป็นบรรยากาศเนาะครับเนาะก็อยู่หน้าหอปู่เฮาก็ถือว่าเป็นความโชคดีเนาะครับเนาะเป็นความโชคดีครับ ที่ มามื้อมาเปิดหอพอดีก็มาพ้อแม่สมพรเพิ่นมาพอดีแม่สมพรมาอ้อนปู่ก็ถือว่าเป็นความโชคดี เป็นความโชคดีของ FC ซึ่งของแอดยิ้มเนาะครับเนาะที่ได้ถ่ายทอดสดให้ FC ได้เบิ่งได้ชมเนาะครับเนาะครับ ก็ถือว่าเป็นมื้อเปิดมื้อดีเนาะครับมื้อนี้ได้ยินข่าวว่า จะมีงานลำที่ นากน้อย ครับคิดฮอดหลายเนาะครับคิดฮอดแต่นากน้อยครับสวัสดีครับก็คนตามหาแต่นากน้อยเนาะครับเนาะก็ได้เห็นแล้วครับผม เพราะว่าก็เฮ็ดตามกฎของอสมเพิ่นเนาะครับเนาะครับเพิ่นให้ปิดหอชั่วคราวก็เลยปิดกับหัวตะเปิดครับผม ครับสำหรับเป็นตัวเลขความฝันของแม่สมพรเพิ่นเด้อครับเด้อเพิ่นฝันเกี่ยวน้องชายเพิ่นครับน้องชายเพิ่นเกิดพ.ศ. 2520ครับก็ไปพิจารณาเบิ่งทางช่องเป็นแชร์แนวทางครับก็มารอฟังแม่สมพรเพิ่นอ้อนปู่อีกเทื่อหนึงเนาะครับเนาะครับ แม่สมพรเพิ่นอ้อนปู่อีกเทื่อหนึงว่าจะได้ เพิ่นสิอ้อนปู่ปู่จะให้เติมค่าน้ำมันให้ แม่สมพรตัวใดก็รอติดตามไปพร้อมๆกับทางช่องเด้อครับเด้อครับ ครับผม